เทคนิคเคล็ดลับ ถ้าคุณอยากได้ของเจ๋ง อยากได้คนเจ๋งๆ อยากได้อะไรดีๆ ครูพิกุลอยากบอกว่าเทคนิคเคล็ดลับ เวลาที่คุณเกิดการสูญเสีย หรือมีการสูญเสียเกิดขึ้น ไม่ว่าจะมีคนเดินออกไปจากชีวิตคุณ ไม่ว่าจะเป็นแฟนเป็นสามีภรรยาที่เขาเดินออกไปจากชีวิตคุณนะคะ หรือว่าเกิดการสูญเสียสิ่งของข้าวของเงินทองหรืออะไรก็ตาม เทคนิคเคล็ดลับ คุณฟังครูให้ดีนะ ให้คุณรีบ รีบ ขอบคุณให้เร็วที่สุดนะคะ รีบขอบคุณให้ด่วนให้เร็ว อย่ารู้สึกเสียดาย อย่ารู้สึกเสียใจนะคะ คุณอาจจะรู้สึกเสียดายเสียใจในตอนที่เกิดเหตุการณ์หรือเกิดเรื่องราว ให้คุณรีบสวิตช์ตัวเองให้เร็วค่ะนะคะสวิตช์ให้เร็ว ปาดน้ำตา เช็ดน้ำตา แล้วรีบรู้สึกซาบซึ้งขอบคุณ เพื่ออะไรรู้ไหมคะ เพื่อเปิดเพื่ออนุญาต ให้จักรวาลส่งคนที่เจ๋งกว่าเข้ามาในชีวิตคุณ ส่งสิ่งที่เจ๋ง